ถ้าชนะรับรางวัลจากผู้เรียกโยมกับสมาพันธ์ผู้เรียกโยมสามพันผู้เจ็ดดอกเจริญ อาเจ้าตัวพร้อมกับเจ้ากติกาการดำรงไป
เข้ามาแล้วนะครับ
แต่ว่าโอ้ดูได้เราดูใจ
นั่น เอ่อทุยาก็ลืมชื่อตัวที่นะ น้องกำนันลุย
แม่มาโกนี้เป็นแรงพระ
ครับเข้ามาก่อนนี่ก็เป็นลังสาดดาวเด่นสามห้าเจ็ดของนายประสานมาแต่บ้านควนเขียงจังหวัดตรัง
มามาเจ็ด มาแต่ข้างการตรวจเยี่ยมจะต้องการ อยู่นั่งในทางโกงไม่เริ่มมาเดินมาสุดเงา
ไปข้ามยิงข้ามยิงเลยอ่านหนังสือ
จนกระต้องมือเบอร์กระต้องแท้ ว่าจะหารางวัลจากผู้โชค
คู่นี้พบกันไม่มากนะครับ
สามพันโมเจ็ดเราเจอ
แสนสองหมื่นบาทไปพบกับ นินงามกองสยามของในเบิ้มมาแต่บ้านถุงยาว
ทางล่างนี้กับนางกองพยาม ก็ แต่โอ้โหดีว่าเอวมันใจ ไม่ได้เวลา
ตามเข้ามาเลยมันของถุงยาวดูหม้อร้อยวันนี้หม้อนี่น้องกำนันลุยนะครับโยอา
ต้องเป็นข้ออุ่นหมอเป็นข้าววันตัวข้าวเลย
จารัก อยู่หน้ามะพร้าวสุยาเคยไปอยู่ ครับนี่ก็ตามเข้ามาแล้วนะ นินงามกองสยามในเบิ้มถุงยาวตอนนี้โคทั้งสองก็อยู่ในสนามชนแล้วรอบสุดท้ายกูสุดท้ายตายสุดมีกูเดียวนะ
วันนี้ว่าเปต้านะครับเตียวตัวเตียวเจ้าบนทำงานดี
รอบสุดท้ายโคสุดท้ายที่ท่านเห็นเช็ดลางด้านรานี้ก็เป็นนินงามกองสยาม ของในเบิ้มมาแต่บ้านถุงยาวนะในโตในรองเดียวสุยาคอยบอก แซ่สองแสนหมื่นนะสองแสนสองหมื่นบาท มาพบกับลังซาดดาวเด่นซามาเจ็ดนาวาจีไอเบอร์เราในวันนี้ ของนายประสานมาแต่ขวดเขียมจังหวัดตรังคือตัวปราณี หม้อกระทือแต่ขวดน้ำมนต์ไม่ให้ล้นจากมือเลยนะนุ ร้อยจริงหม้อแต่สุยาลืมชื่อนะพี่สุยาลืมชื่อ ต้องกลับก็ไปหม้อกันนะ ครั้งหนึ่งสุยาก็เคยไปควักเนื้อควักตัวที่นามะพร้าว จรักนะ อยู่กับหม้อนี่นี่หม้อเป็นเจ้าก้องงัวนะวะ น้องกำนันลุยนะ กำนันลุยโรงที่ ราคาตอนนี้เมื่อในเมื่อกันอยู่นะ รอบสุดท้ายโค้สุดท้ายตอนนี้กรรมการพร้อมเรียกโคทั้งสองให้เข้าต่อหัวเพื่อทำการชนแล้ว เอา เส้นสุดจากคู่นี้เราก็ต้องลาจากกันไปไปแล้วไม่ใช่ไปรับไว้พบกันไม่ในโอกาสหน้าวันต่อไป ไม่รู้ในต่อแล้วสิบเจ็ด โคต่อว่าแล้วนะ ยังไม่ลงเข็มกันทีนะสำหรับคู่นี้หน้าจอโทรทัศน์ทีวี ดำรุนฟ้าแดงไปแล้วตอนนี้ สิบเจ็ดสิบแปดไม้ต่ออยู่ดำต่อตอนนี้ เนี่ย ร้อนมาแล้วนี่นะ ปิดตรงปิดตะแกน ร้อนเป็นบ้า ตอนนี้ดำไปคนเข้าด้านซ้ายเจ็บเม็ดแล้วนะ คนเข้าด้านซ้ายเจ็บหมดแล้วดำ คู่นี้เขาเรียกว่าคู่มารยาทนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาดำหรือปลาแดงดูดิ นางเรียงแถวกันเลยนะนี่นี่ปลานี่คงจะเป็นปลาดำ ปลานี่เป็นปลาแดง เอ้ยดำวังจะกินข้างแดงแดงเลี้ยวกอดไปแต่นั้น แต่ดำก็ป้าแดงมารุ่นมา ต่อมา แดงว่าโทษมาตั้งไม่จะเปลือยเรามันก็ไม่ฮอกแรง พลัดกันใจยอดกันตั้งคูนะคูนี้ตั้งดำและแดง ไม่ต่อจุก ฮะ ไม่ต่อแล้ว พวนเกียมนับเป็นต่อแดงต่อดำรองอยู่ตอนนี้ ยาสีก้า จุกจุก จุกไปช่วยเอาข้องลงมาตรงนั้นตรงนั้นมันทีไป ไปช่วยเอาข้องลงตรงนั้นมันทีมได้ใกล้ไป ไปเอาข้องลงมาตั้งตรงนั้นแล้วมันทีมได้ใกล้ ไป เอาลงมาตั้งตรงนั้น ที่มันตั้งเรียกว่าอันจุก วางแต่เดียวได้ใกล้งออย่างกูเดียวอ่ะ มัดกูนี่ไม่มีแล้ว อ่าลงไปหนังแย่เลยดำตอนนี้ พุงยาวลงไปหนังแย่อยู่ โอ้ ถุงยาวมาลังแล้วไม่มาเพื่อคุณเขาดันสายเจ็บตัวยาวะ โอ้ย ขวดเขียมแย่งแต่ละดอกตาทุกละชึกชึกชึก เพียงชึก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 วะเพียงชึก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  ไปแล้วถุงยาวเอาไม่เยอะแล้ว จับโดยปลาขวดเขียมนะครับ นี่สองคนนี้ผีกับน้องแล้ว นี่ผีเบื่อนี่ ผีตื้นน้ำมนต์นี่น้อง ตัดไว้ตรงนี้เลยนะ แพ้ชนะกันสิบเอ็ดนาทีนะลังสาดดาวเด่นจ้าอาซามาเจ็ด นายประสาทขวดเขียมจังเป็นฝ่ายชนะสิบเอ็ดนาที
การหลอกที่กัน นี่โอ้กันมอกสร้างหลอกมาเดิน ที่เรามาเป็นเวลาเดิน จะจนการเวลา
สำหรับวันนี้ขอความขอบคุณจากเสียโยบลองสนามกีฬาเจ็ดโคตามีย้ำไว้เพียงแค่กูนี้นะครับสวัสดีครับ
ที่ผู้ตายก็สอนตัวเมซ่า อาจจะมาในกันในรามเพื่ออาจจะนำกับโตโตเจริญเทพุทธ คุณทุกคนตีแก้วและทีมงานคุณการ
นะ
ก็ขอบคุณสมาชิกคุณโทษที่ใจ ตลอดตลอดคุณรองรามในใกล้จะพ่อโคที่เคารพเจ้าวันนี้กับคนที่ที่ผู้ใจ ต้องรอที่วันจะน่าจะไปรับ ก็ต้องวันนี้กับพ่อขอบคุณในสวัสดีครับจากสนามบุตรโบาลจากวิรัก อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี
ได้แค่หม้อดีวะ ปิดแค่หม้อตรงนี้